สวัสดีครับวันนี้จะพาสรุปหนังสือที่มีชื่อว่าพฤติกรรมและจิตวิทยาการลงทุน ผมขอนิยามสั้นๆของหนังสือเล่มนี้ว่าพฤติกรรมง่ายๆที่หลายคนอาจรู้แก่ใจแต่ยากที่จะทำมัน ถือเป็นหนังสือที่จะช่วยตอกย้ำความคิดภายในจิตใต้สำนึกที่แท้จริงของเราให้กลับขึ้นมาได้อีกครั้ง และเนื้อหาโดยรวมก็ตามชื่อปกของหนังสือเลยนะครับ แต่จะเน้นตัวอย่างการทดลองจิตวิทยามากมายที่เพื่อเป็นหลักฐานที่เกี่ยวพันกับจิตใจของนักลงทุนด้วยเช่นกัน และจะนำพาให้เห็นจุดอ่อนเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราไปในทางที่ถูกต้อง หรืออาจทำให้เรานั้นได้กำไรจากการลงทุนขึ้นมาได้อีกครั้งก็ได้เช่นกันละมั้ง นะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ สมองมนุษย์เรานั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ นั้นก็คือ สมองที่ควบคุมด้านอารมณ์และด้านเหตุผล แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่นั้นใช้อารมณ์เป็นหลัก ไม่เชื่อก็ลองให้เพื่อนคุณทำท่าต่อยคุณแบบปลอมๆดูก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ว่าเพื่อนจะต่อยไปที่จุดไหนของร่างกายของเราก็ตาม แน่นอนว่าร่างกายของคุณต้องหลบหรือทำอะไรบางอย่าง เพื่อป้องกันความปลอดภัยของตัวเองนั่นเอง มันก็เหมือนกับตอนที่เรามองว่าตลาดตอนนั้นกำลังดี เราก็อยากจะเข้าซื้อ หรือตอนที่เรามองว่าตลาดตอนนั้นกำลังแย่ เราก็อยากจะออกขาย แล้วเรารู้ได้ยังไงว่าตลาดตอนนั้นเป็นตลาดที่กำลังดีหรือกำลังแย่จริงๆ โดยคนส่วนใหญ่ก็จะมองมาจากข่าวสารหรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆนานาใช่หรือเปล่า ในหนังสือเล่มนี้ได้เปรียบสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นการให้ข้อมูลที่มากเกินไป จนนำพาให้เรายึดหลักการของข้อมูลทางใดทางหนึ่ง จนมากเกินไป บางทีข้อมูลที่มากไปก็ไม่ได้เป็นผลดีเสมอไป แล้วทำไมล่ะ จากการทดลองการแข่งขันหรือการพนันแทงม้า หรือแม้แต่การวินิจฉัยโรคต่างๆ โดยคุณหมอตัวจริง ก็ให้ผลลัพธ์ว่าการให้ข้อมูลมนุษย์ที่มากกลับได้ผลลัพธ์ไม่ต่างอะไรกับตอนที่มนุษย์นั้นได้รับข้อมูลเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าในกรณีกับคอมพิวเตอร์จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีมากกว่าในเรื่องของปริมาณข้อมูลเทียบกับมนุษย์ เพราะมนุษย์นั้นมีขีดจำกัดทางด้านความคิดและอารมณ์ และเมื่อมนุษย์ที่ได้ข้อมูลที่มากๆเข้าไป ก็อาจจะช่วยเพิ่มความมั่นใจแบบผิดๆเกิดขึ้นได้เช่นกัน หรือเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าภาวะการหลงตัวเองที่มาจากการมั่นใจของตัวเองนั่นเอง โดยมันจะมีอยู่มากโดยเฉพาะผู้ที่มีนามนำหน้าชื่อว่าผู้เชี่ยวชาญหรือตามยศฐานะต่างๆก็ตาม และยังมีอีกสภาวะหนึ่งที่น่ากลัวพอๆกันนั่นก็คือ จิตวิทยากลุ่ม หลายคนเห็นผิดเป็นชอบได้จากข้อมูลที่เห็นพ้องของคนส่วนใหญ่ แม้แต่กระทั่งผู้ออกตราสารหนี้หรือนักตรวจสอบบัญชี ถ้าบุคคลเหล่านี้เคยทำงานหรือใกล้ชิดกับบริษัทที่ดูไม่น่าไว้วางใจมาก่อน หรือความน่าเชื่อถือต่ำในทางที่ไม่ดี เวลาประเมินผลต่างๆ ก็อาจจะเอนเอียงไปในทางที่เห็นด้วยเช่นกัน เช่นบางทีลูกหนี้บริษัทนี้อาจจะจัดอยู่ในลูกหนี้เกรด B แต่ผู้ประเมินเคยมีประสบการณ์หรือเคยร่วมทำงานกับบริษัทลักษณะนี้มาก่อน จึงมองว่าบริษัทนี้อาจจะอยู่ในเกรด A ก็ได้ เพราะตัวเองนั้นเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเช่นกัน อย่างคำคมที่ว่าผีย่อมเป็นผีนะครับ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องวิกฤตฟองสบู่กันบ้างนะครับ มันคือการที่มูลค่าของตลาดเกิดขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดโดยไม่มีเหตุผล หรือเกินกว่ามูลค่าที่แท้จริงจนมากจนเกินไป ซึ่งมันจะมีวิธีการสังเกตง่ายๆเป็นสเต็ปได้แก่ หนึ่ง เกิดจากการลดข้อจำกัดอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง โดยเอื้อประโยชน์ให้กับอุตสาหกรรมประเภทนั้นมากจนเกินไป โดยมาจากไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาครัฐหรือนโยบายของธนาคารเองก็ตาม สอง การขยายสินเชื่อหรือการลดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นเรื่อยๆ สาม ผู้คนเกิดการหลงระเริงกับราคาในตลาดทุน และจุดนี้เองก็จะมีนักลงทุนหน้าใหม่ที่ก่อตัวเกิดขึ้น หรือมีหนังสือหุ้นห้าเด้งเทพหุ้นอะไรต่างๆเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้เช่นกัน สี่ จะมีระยะวิกฤตเริ่มการขาดทุนหรือการถอนเงินชำระหนี้เกิดขึ้น และ ห้า ระยะสุดท้ายเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาที่อย่างรวดเร็วไปอยู่จุดต่ำสุดยากที่จะเกินจะถอนตัว สเต็ปเหล่านี้มันจะคล้ายๆกับกราฟพาราโบลาคว่ำเนาะหรือว่าลูกระฆังคว่ำนั่นเอง ทุกครั้งที่มันเกิดนะครับจะมีกระบวนการแบบนี้เสมอ แต่คนส่วนใหญ่จะไม่รอดเพราะอะไรล่ะ ที่จริงแล้วมันมาจากหลายๆสาเหตุไม่ว่าจะเป็นการรับข้อมูลที่มากเกินไป พฤติกรรมหมู่ หรืออาจจะเป็นจิตวิทยาการเข้าข้างตัวเอง และมองโลกในแง่ดีจนเกินไป เพราะมีการสังเกตว่านะครับทำไมคนส่วนใหญ่มักมีอัตราการขายหุ้นในสภาวะที่ตนนั้นได้กำไรมากกว่า อัตราการขายหุ้นที่ตนเองนั้นขาดทุนจนอาจเป็นราคาที่จมดิ่งเกินแก้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการที่เราไม่ขายตอนขาดทุนเพียงเล็กน้อยเนี่ย เพราะเราอาจคิดว่ามันจะกลับขึ้นมาดีได้อีกครั้งนั่นเอง มีการทดลองอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจระหว่างคนที่ถือหุ้นระยะยาวจะได้กำไรมากกว่าคนที่ถือหุ้นระยะสั้นและมีการซื้อขายบ่อยครั้ง โดยเฉพาะเพศชายจะมีการซื้อขายและขาดทุนมากกว่าเพศหญิง ซึ่งสรุปได้ว่ายิ่งเราพยายามแก้ไขมัน แต่ผลที่ได้ก็อาจไม่ได้ดีเท่ากับการอยู่เฉยๆ แล้วทำไมเราต้องพยายามปรับพอร์ตการลงทุนของเราให้มันบ่อยด้วยล่ะ จากการสังเกตและสัมภาษณ์นักรับประตูฟุตบอลในช่วงยิงประตูจุดโทษ โดยส่วนใหญ่คนเหล่านี้จะต้องกระโดดไปทางซ้ายไม่ก็ทางขวาบ่อยมาก ทั้งที่ผลลัพธ์เมื่อเทียบกับการที่เขาอยู่เฉยๆตรงกลางเนี่ยจะมีโอกาสรับประตูได้มากกว่าก็ตาม ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่าเราจะรู้สึกดีมากกว่าเมื่อเราได้ลงมือทำอะไรสักอย่างที่ดีกว่าการอยู่เฉยๆ เรามาลองจินตนาการว่ามีนักรักฟุตบอลที่อยู่เฉยๆแล้วบังเอิญมีลูกประตูยิงเข้าไปได้ กับนักฟุตบอลที่พยายามที่จะกระโดดไปซ้ายไปขวาเพื่อจะรับประตูนั้น แต่สุดท้ายก็รับไม่ได้เช่นกัน คนที่อยู่เฉยๆมักจะโดนวิจารณ์มากกว่าเสมอเช่นกันนะครับ และนี่เองครับคือตอนที่เราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนั่นเอง ดังนั้นทางแก้ไขก็คือถ้าคุณเห็นด้วยกับข้อมูลฝ่ายใดหรือของตนเอง จงหาข้อมูลที่โต้แย้งของคุณให้เจอในสภาวะของตลาดที่มีแต่เรื่องที่ไม่แน่นอนเสมอไป สิ่งเดียวที่จะช่วยให้เราได้ก็คือ จงหาข้อมูลที่แท้จริงและจดบันทึกเหตุผลการผิดพลาด รวมถึงเหตุผลความสำเร็จด้วยเช่นกัน จะช่วยให้เราใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกได้ โดยเฉพาะจากการจดบันทึกของตัวเราเอง พร้อมทั้งจะช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคงและมีข้อมูลเป็นลายลักษณ์อักษรที่สนับสนุนเราได้ในอนาคตนั่นเอง แถมให้นิดนึงนะครับ แน่นอนว่าทุกคนนั้นมีความรู้ว่าสิ่งไหนควรไม่ควร สิ่งไหนดีไม่ดีเนาะ แต่ใช่ว่าทุกคนนั้นจะกระทำมันได้เสมอไป เช่น ใครๆก็รู้ว่าถ้าไม่อยากติดเชื้อ เอช ไอ วี ก็ควรใส่ถุงยางทุกครั้งเมื่อมีการร่วมเพศสัมพันธ์ แต่จากการสัมภาษณ์คนที่รู้ก็ใช่ว่าจะปฏิบัติเสมอไป นักกีฬาเหรียญทองหลายคนไม่ได้คิดถึงเหรียญทองที่จะได้รับ แต่เขาคิดถึงกระบวนการที่จะใช้ฝึกฝนเพื่อให้มันได้มันมานั่นเอง และนี่คือสิ่งที่จะทำให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมได้ก็คือขั้นตอนกระบวนการที่หนักแน่น หรือแผนการปฏิบัติการการใช้ชีวิต คล้ายๆกับมีนโยบายการลงทุนให้ชัดเจนนั่นเอง ที่เราจะนำพาไปสู่เป้าหมายของเราและประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับ อันนี้คือสรุปสั้นๆของหนังสือที่ผมอาจจะรวบรวมมาได้ แต่ก็มีการทดลองที่มันมีความน่าสนใจและเกี่ยวพันกับนักลงทุนอีกมากมายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้ออ่านเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม